มาดูที่เนทันยาฮูครับคนนี้ก็ใช่ย่อยนะฮะแล้วก็บอกล่าสุดเนี่ยว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นใจอิสราเอลบ้างอิสราเอลเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะอันนี้ผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะที่แกออกมาพูดเนี่ยแกเป็นผู้ถูกกระทำนะฮามาสเนี่ยมาบุกอิสราเอลก่อนนะทำไมโลกเนี่ยถึงมาเรียกร้องให้เราต้องมา ceasefire หรือหยุดการยิงนะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อิสราเอลเนี่ยรับไม่ได้เลยกับการที่ยังมีฮามาสอยู่ข้างในแล้วก็วันดีคืนดีก็มาปลุกระดมกาซาแล้วก็ส่งคนมาฆ่าคนอิสราเอลนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เนทันยาฮูพูดล่าสุด
לאורך המשא ומתן.
Throughout the negotiations, Israel demonstrated a willingness to go a long way, a long way that was described by US Secretary of State Blinken and others as extraordinarily generous. But while Israel showed this willingness, Hamas remained entrenched in its extreme
เราเนี่ยแสดงจุดประสงค์ค่อนข้างชัดนะเรื่องของสันติอะไรว่าไปนะครับแต่ว่าฮามาสเนี่ยแหละที่มาทำให้มันต้องเดือดขึ้นมา
positions, chief among them the demand to withdraw all our forces from the Strip, end the war, and leave Hamas intact. The State of Israel cannot accept this.
แล้ว ก็อิสราเอล
We are not ready to accept a situation in which the Hamas battalions come out of their homes,
เนี่ ยไม่สามารถทนอยู่เฉยๆได้นะ ที่จะปล่อยให้ ฮามาสเนี่ยเข้า มาปลุกระดม
take control of Gaza again,
นะฮะ
rebuild their military infrastructure, and return to threatening the citizens of Israel in the surrounding settlements, in the cities of the south, in all parts of the country.
คนใน ฉนวนกาซาแล้วออก มาก่อการร้ายแบบนั้นอีกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็อ้างความชอบธรรมกันนะฮะก็อย่างที่ผมบอกแหละความขัดแย้งมันก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มนุษย์เองเนี่ยก็ไม่ได้เรียนรู้กับอดีตเลยนะฮะ สงครามที่เกิดขึ้นมันบ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วนะว่ามนุษย์ไม่ได้เรียนรู้อะไรมาดูกันต่อนะเรื่องของตุรกีนะนี่คือท่าทีล่าสุดนะก็หยุดการเทรดหรือการค้ากับอิสราเอลแบบ completely แล้วนะฮะแล้วก็ เม็ดเงินเนี่ยระหว่างการค้าระหว่าง2ประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.8 billion ในปี 2023 ก็หยุดแล้วนะฮะก็คืออาจจะเป็นการมองว่าอิสราเอลเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ทางตุรกีเนี่ยก็ขอประท้วงเล็กๆแล้วกันด้วยการไม่ค้าขายด้วยนะฮะดูกันต่อไปก็จะเริ่มเห็นแต่ละประเทศเนี่ยเลือกข้างนะฮะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ